บทที่14บสทสวดมหาสมัยสูตรเอวังเมสุต,ตังเอกังสมย,ยังภะคะวาสักเกสุวิหรารติกปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคณัตทิงปัจจมตเตหิพิกุสเตหิปเจเฮวะอระหันเตหิทัาสาหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหติภะคะวันตังทัศนายาภิกุสังคันจะอัตโคจะตุนนางสุทธาวาสก,กายิกานังเทวานังเอตะทะโหสิอยังโขภะคะวา สักเกสุวิหารติกัปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเเคนะสัตทิงปัจจมัตเตหิพิกุปสเตหิสัเพเหวะอรหันเตหิทัาหิจะโลกะทาตูหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปติตาหนติภะคะวันตังทัสนายะดิพิกุสังคันจะยัน,นูนะมยยัมปิเยนะภะคะวเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตาวาภะคะวโตสันติเกปาเจกะคาถา,าภาเสยยามาติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามภะละวาปุริปุริโสสัมมชิตังวาพาหังภาษาเร,าาเรยยะภาษาลิตังวาพาหังสมิชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตริอันตรหิตาพระขวโตวปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทอัง,ทงสุเอกมันตังทิตาโคตเอากาเทวตาพระขวโตวสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสัมโมยปาว่านัสมิงเทวกายาสมาคตาอ,อาคตามหาอิมังธรรมสม,มยังทักกิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภะคาวตโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตันตระัต,ตระพิกขวสม,มาทะหังสุจิตังอัอตโนอุชุกมัสกังสุสารถีวเนตานิขะ เนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปาลีคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโคอปราเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสณเตขามิสันติอปายภูมิง ปหายามนุสังเตหังเท,เทวากายังปริปูเรสันติติอจโคภัควาพิขูอามนเตสิเยปุเยนะพิขเวทัศส,สุโลกะจะัโลกะทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโหติพักตถาคตังเทวมตถาคตังทัศนายะพิขุสังคัญจากเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตะมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิภักขวันตานัง เอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาเอเหสุงเสยยถาปิมัยหังเอตรรหิเยปิเตพิขเวพระวิสันติอนาคตามัทฐานังอรหันตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานังเอตัปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตาพระวิสันติเสยยถาปิมัยหังเอตรรหิเอติอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิกิตายสามิพิขเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิพิขเวเทวกายานังนามามิ ตังสุนาถาสาจุกลังมนกิสโรธะภาศิษามีติเอวัมพันเตติโคเตพิขูพัควโตวจัดปจจโสสุงพัคววเอตัะทะโว,วจัดสิโลกะมนุกัสสามิยัตถภูม,มาตัทัสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสามาหิตาปุถูสีหาวัสรินาโลมะหังสาพิสัมพุโนโอ,โอทาตามะนะสาพุทธา วิปัสสันนมะนาวิลาพิโยปัจจสเตยตาวาวเนกปิละวัทเวตโตอมันตยิสทาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกกันตาเตวิชานาถาภิโวเตจะอาตปะมะักรุงสุตวาพเจาสาสะาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอมนุสสานะทัสนังอเปเกสัตะมัทคุงสหัสสังพระอัตสัตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสูง อเปเกนันตะมัทคุงทิสาสภะผุตาอหุงตันจะสพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิขวโวเยโวหังกิตยิสามิขิราหิอนุปุพพโสสตสะหัสสาวยาขาคุมากปิลวัฒวา อิทิมโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางเสมิติงมะนังชาสหัสสาเหมะวตายขานานตตะวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางเสมิติงมะนังสาตาขีลาติสหัสสายขานานตตะวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสีโนโมทมานาพิกามุงพิขูนางเสมิติงมะนัง อิเจเตโสลัสสหัสสายขานานตะวณิโนอิติมโตชุติมโตวนาวนโตยสสิโนโมทมมนาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวะนังเวสามิตาปัจจสตายขานานตะวณิโนอิติมโตชุติมโตวนะวนโตยสสิโนโมทมมนาพิกามุงพิกูนางเสมิติงวะนังกุมพิโลราชาคหิโกเวปุลสสะนิเวสนังพิโยนางสตาสหัสสังยขานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาคหิโกโซปคาคษสมิติงวะนางปุริมันจะที่สังราชาทัตตะ,ะรัตโธภาษาสติคันทัพพานาอธิปติมหาราชายสศิโสปุตตาปิตัสะผ้าโวอินทมานามาภลาอิติมันโตชุดติมันโตวันณวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงพิขูนางสมิติงวะนางทักกีนันจะที่สังราชาวิรุลโหตปะสาาสติกุมพันธานาอธิปฏิมหาราชายสศิโสปุตตาปิตตสะผาโว อินทมานามหผลาอิธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงพิคุนังเสมิติงวนางปัจจปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปโคภาษาสตินาคารังอธิปฏิมหาราชายศศิโสปุตตาปิตาสาภาโวอินทมานามหผลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยศศิโนโมทมานาพิกามุงพิคุนังเสมิติงวนางอุตรัญจะที่สังราชากุเวโรตัปภาษาสติ ยักข้านางอธิปติมหาราชายาศาสิโสปุตตาปิตาสาวาภะวะโวอินทมานามหภาภลาอิทธิมันโตชุติมันโตวัน,นะวันโตยาศศิโนโมทามานาอภิกรรม,มุพิขูนางเสมิติงว่านางปุริมาทิสังทตารโถทักคีเนณนวิรรฬหะโกปัชิเมนณวิรุปโกกุเวโุต,ตารังทิสังจัตตารโรเตมหาราชา สัมมตจัตุโลทิสาทัทธันละมานาอัทังสุวเนกปิลวัฒเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจะณิกาสัทามายากุเตนทุเวเตนทุวิปุจวิปุโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุขันทุนิกันทุจะปะนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันทพโนโรราชาสโนชโนสะโพ อาคูปัญจสีโขเจวะติมพรูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนอาคันทัพพาสหราชุธิโมทัมานาภิกามุงพิขูนางสมิติงวนังอธาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพรัสัตตะลาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตาัธาจอาคูนาคายะสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนาคาราชา เยนาคราเชสหสาารันติทิพาทิชาวิทิพาทิชาปักขิวิปสุทธะจับขูเวหายาสาเตวะนัมฉะปตาจิตตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตธาราคะนาคราชานามาสิสุปนาโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหิวาจาหิอุปวะยันตานาคาสุปนาสารเนมะ กังสุุทธังทิตาวิชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรพระวัเสเต,เตอิทิมันโตยะสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาัฐานะเวขาเวปจิติสุจิติจะปะหานารกปหาราโทนะมุจีสหะสัมันจัพระริปุตตานัง สัพเพเวโรจะมาณกาสันในหิตวาพระลิงเสนังราหูพัทธมุป,ปาขมุงสัมโยธานิพัทันเตพิกูสัม,มิติงวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวาโยจะตระคาตระทาขมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมโจะยศส,สาสหะเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายศส,สีโนเททเสเตทศธากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมโตชุติมโตวนาะวันโตยศสีโนโมทมมามนาพิกามุพิกุนางเสมิติงวะนางเวณทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทะมาคูปุรกิตาสุริยัสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรกิตากขัตตานิ ปุรักคิตตวาอาคูมันทะวะสารหากาวสูนางวัสะโวเศโศสักโกปาคาปุรินทโธทัทเสเตทัศธะะากายาสัพเพนัตนตะวณนนิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันนวะันโตยศส,สิโนโมทมานาพิกามุพิกูมมนางเสมิติงวณางอาถาคูสหภูเทวาชาละมคีสิขาลาวิวะอาริธากาจะเราโรชาจะอุม,มาปุพพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะาอเนชากาสุเลยะรุจิลาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัศเ,เตเตทัศธากายยาสัพเพนานัตตะวน,นิโนอิติมัโตชุติมันโตว,วันณวันโตยัสาสิโนโมทัามานาพิกัม,มพิคูนาเสมิติงวะนังสมมนามหาสมานามานุสามนานุสุตตมาคิดทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอธา,าคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโน ปาลขามหาปาาคาอาคูเทวายาสสิโนทัศเตทะสถากายาสเพนานตตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนมทมานาพิกาวมุพิกูนาเสมิติงวะนังสุกกาการุมหาอรุณาอาคูเทวะเวคนาเวคนะสาสหะโอทาตะขยหาปาโมขาอาภูเทวาวิจักขนาสัมมาสัทธามัตตาหาลคชามิสกาจะวัส จะยะสัตสีโนทะนยังอาคาปัจจุโนสโสทิสาอภิวัตติท่าเสเตท่าสทากายาสเพนานัตตะวน,นินโนอิทิมโตจุติมันโต,ว,ต,นตว,วันวนะวันโตยะสัตสีโนโมทัมานาพิกังพิกพูนางเสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามาตกันทะกาจะยะสัตสีโนสัมพิตการามาเศรฐาโชตินามาจะอาสวา นิมาณรติโนอาคูอาภาคูปรนิมิตาท่าเสตเตทศธากายาสัเพนานาตตะวานิโนอิทิมโตชุติมโตว,วันนะวันโตยัสสิโนโมทามานาอิกัมุงภิกขูนังสม,มิติงวะนงางสัตเทเตเทวนิกายาสัเพนานาตตะวานิโนนามันวะเย,ยนะอาคันชุงเย,ยจันเย,ยทัศทิสาสหะปะวุฒาชาติมัคีลังโอคคะ ติน,นะมะนาสวังทักขเมาฆาตตารางนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรม,มาประมะตัตโตจะปุตตาอภิมโนสหสังนางกุม,มาโลติโสจะโสปาคาสมิติงวะนังสหัสสะพ,พรม,มโลกานังมหาพรม,มาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวันะวันโตอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยสะยะสัสสโส ถ้าเศรษฐิสลราอาคูปัจเจกะวะสะวัติโนเตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตส,สินเทเทเวสพรม,มเกมาราเสนาอาภิกามิปัส,สะกนหัส,สะมันทิยังเอทะคันนะหะทะพันธะ,ะราเคนะพันธะมัทุโว สมันตาปริวาเลทะมาโวมุจิทะโกจินังอิติตัะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปารินาตละมาหจาัจัสลังกัตวานะเพระวังยถา,าปาวุสโกเมโคถทะนยันโตสวิชุโกตทาโสปัจจุทาวติสังกุฏโอะอะสัังวเสตันจั ตัพังอภิญญายะวะวะกิตาวานะจักุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะเสนรเตมาละษเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภาิกขะโวเตจะอัตปะมกรุงสุตวาพุทธะศาส,าสนงวัคขีนาวีตาราเคหิจากกาโมเนสังโลม,มปิอินชยงสัพเพวิชติสังฆามาพระยาตีตายศส,สิโนโมทันติตหา โมทันติสหพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติบทที่15มงคลจัก,กรวาลใหญ่สิริทิตะมะติเตโชชยสิทธิมหิตธิมหาคุณาปรามิตตะปุญญาธิการัศสะสัพพันตรายะนิวารณะส,ส,สมัธสธะภัคขวะโตอรหัโตสัมมาสัมพุทธะ ทวัตติงสมหาปุริยะปุริสะลัคณานุภาเวนะอสศตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอัฏุตรสตะมังคลานุภาเวนะฉับพันธังศิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะปะสะปารมิตานุภาเวนะทะสอุะ ปาระมิตานุภาเวนะทัศปรมัทธปาละมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังขานุภาเวนะไตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะพระลานุภาเวนะยยยะธัมมานุภาเวนะจะตุลาสีติสหัสสะธัมมขันทานุภาเวนะนวโลกนวะโลกุตระธัมมานุภาเวนะ อัฏฐังคิกะมัคคานุภาเวนะอัถสมาปติยานุภาเวนะชละบิญญาณุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัะภะญาณานุภาเวนะสัพพัญยุตญาณานุภาเวนะ,นะานานเนะมตตากรุณามุทิตาเกขานุภาเวนะสัพพะปาริปตาณุภาเวนะละต,ต,ตะนตะ ยะสาระนานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโสกุปตทวะทุกขะโมทะนุสปายาสาวินสันตุสัพพอันตรายาปิวินสันตุสัพพังกับปาตุยหังสัมมิชันตุทีคายุตาตุยหังโหตุสตะวะสะชีเวนะ สัมังคิโกโหตุสัพพธาอากาสปพะพะตะวะนะภูมิคังคามหามหาสมุทธาอารักษกาเทวตาสัพทาตุมเหอนุรักษ์ขันตุพระวัตุสัพพมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธ,ธานุภาเวนะส,สัพทาสดทีพระวันตุเต พาวัตุุศพพมังคขลังลักขันตุศพพเทวตาศพธรรมานุภาเวนะสัทาโสตีพระวันตุเตพระวัตุสัพพระมังคขล pues, ังล er <derni> <Cal> ักขันตุศพพเทวตาศพสังขานุภาเวนะสัทาโสตีพระวันตุเตนักขตายขภูตานังปาปขหะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขตายขภูตานังปาปขหะนิวารนาปาริตตสานุภาเวนะ หันตาวาเตสังอุปทเวนักขะตาะยะขปะูตานินังปะป,ะปาปักขะะนิวารนาปาริตตานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปทเวบทที่16พัทเทกรัตคา,าถาอาติตังนาวะอติตังนานะวาคเมยะนปะติกังเขอานาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังถึงสิ สิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะตีตามปะฮีนันตังอปัชชัดอปัตตันจะอาณาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่มาถึงปัจจุปันนันจะโยธรรมังตัตะตถะตถาวิปัสสติอาสังหิรังอาสังกุปังตังวิทธามะนุภะรูหะเย กบุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนเงินไม่คลอนแคลนในทานั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธทานั้นหนึ่งเนื่องให้ปลุกโลงเถิดอัจเชวะกิจจะมาตปังโกชัญญามรณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะร่วงใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งณหิโนสะสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับพยามัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัต,ตะมะตันทิตังตังเวพัทเทกระรัตโตติสันโตอาจิกขเต,เตมุนิมุนิติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคา้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลบทที่17อัอภินะปัจจจเวคณะปาทะชะราธโมมหิชะลังอนติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธรรมโมมหิพยาทิงอนาติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมหม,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 โมหิมรณะธรรมมะมรณธรมโมมหิมรณังอนาติโตเรามีความบทที่17อภินหะปัจจะเวคคณะปาทะชาลาธรรมโมมหิ ชะลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรมโมมหิพระยาทิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรมโมมหิมรณงอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสสะโกมหิกรรมะทายาโทกรรมะโยนิกรรมะพันธุกรรมะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมมังกระกาลิสามิกัรลยานังวาปะปกังวาตสะทายาโท พวิสสามิเราจะทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราเป็นจักทาวะเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอาพินหังปัจเจเวขีตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอ